ดีพี่น้องป้องปายเนาะนี่ก็มาเจอกับช่องสไตล์เบาลาวคือเก่าเนาะพี่น้องมาตามหวยฮานอยต่อพี่น้อง หวยฮานอยมันออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องข้างล่าง สูตรข่อยบ่ได้งานบ่ได้ยากดอกพี่น้อง เนี่ย สูตรเบาลาวบ่ได้ยากดอกพี่น้อง นอยพิเศษออกแปดศูนย์ นอยปกติออกหนึ่งสี่ วี ไอ พี หนึ่งแปด เนี่ยเอาสองตัวนี้บวกกันเด้อพี่น้อง บวกกันได้แปด เนี่ยหนึ่งบวกสี่ได้ห้า แปดบวกหนึ่งได้เก้าเนี่ยได้สามตัวเล่นนี่พี่น้องรูดแปดห้าเก้ารูดนี่พี่น้อง เนี่ย รูดแปดห้าเก้าเด้อพี่น้องผู้อื่น เลขรูดแปดห้าแปดเก้า เนี่ย เลขรูดเด้อพี่น้องนี่ ได้เลขรูดมันบัดนี้เราก็มาจับคู่เด้อบัดนี้ เอามาจับกับพวกสองตัวนี่ จับคู่เด้อพี่น้องบัด ห้าหนึ่ง ห้าสี่ เก้าหนึ่ง เก้าเก้า แปดแปด แปดเก้า เนี่ย ได้หกคู่พี่น้องฮานอยผู้อื่น เนี่ย นี่เด้อพี่น้องนี่เด้อ เลขรูดรูดห้ารูดแปดรูดเก้าก็ได้พี่น้อง สูตรง่ายๆพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องสไตล์เบาลาวด้วยพี่น้อง เนี่ยคืออยู่บ่พี่น้องมื้อวานนี้เบาลาวให้รูดเจ็ดแต่ว่าเมื่อวานนี้รูดพี่น้องบัดนี้มาลุ้นกันต่อบัด เนี่ยสามโตกันเนี่ยห้าแปดเก้าแล้วพี่น้อง เอาอีกลืมตัวหนึ่งพี่น้อง เผื่อเพิ่นมาอีกพี่น้องแปดศูนย์เนี่ย อ่า เผื่อมันมาเนาะพี่น้องเนาะแปดศูนย์เนี่ยอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องสวัสดีครับ